สวัสดีครับ วันนี้เราพบกันอีกแล้ว วันนี้ผมมี Yamaha Tmax ที่เข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับ ช่วงนี้ Tmax เริ่มกลับมาเยอะอีกแล้ว อาจจะเป็นเพราะว่าตัวใหม่กำลังจ่อคิวมาเปิดตัวปลายปีนี้นะ ลูกค้า Tmax หลายท่านก็เลย อ่าขายเพื่อรอเปลี่ยนรุ่นใหม่นั่นเองนะครับ คันนี้ต้องบอกว่าเป็นรถ Tmax ห้าสามศูนย์ รหัส เอส เอ็กซ์ นะครับ คันนี้เป็นสีดำสีเดิมจากโรงงาน แล้วก็เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับ ในรุ่นปีคศนั้นในเล่มลง สองพันสิบเก้า เลย ยางหน้ายังเป็น สิบเก้า อยู่ แต่ยางหลังเนี่ยเพิ่งเปลี่ยนใหม่มาเป็น Bridgestone Battlax เอส สี่ ทู นะครับ ยางหลังใหม่ ยางหน้าเดิม แล้วก็สายพานเพิ่งเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนของ Yamaha นะครับ สายพานของเหลว เปลี่ยนหัวเทียนกองอะไรพวกนี้เปลี่ยนที่ศูนย์ Yamaha มีบิลอยู่นะครับ แล้วก็ รถสีเดิมทั้งคันนะครับ มีร่องรอยบ้างตามการใช้งานนะครับ แต่ อันเนี้ยเท่าที่ดูนะ มันก็ บางคนบางเนี่ยตรงนี้จะมีนิดนึงเนี่ยมุมเนี้ย จะมีบ้างตามการใช้งานนะครับ แต่รถสวยอยู่นะครับ รถไม่เคยชนไม่เคยล้มแน่นอนนะครับ เนี่ยจะมีตรงเนี้ยหน่อยนึง ไอ้ตรงเนี้ยไม่ยากเขาไปหาซื้อตัวปิดที่เป็นคาร์บอนมาปิดได้นะครับ เหมือนของพวก X-Max ใส่กันอะแต่คันนี้ได้แหลกท้ายมาด้วยนะ แหลกท้ายเนี่ยเป็นของศูนย์นะ ก็ราคาแพงอยู่เหมือนกันนะครับ ตัวมือจับท้ายที่เป็นเสริมแหลกมันจะเป็นสองชิ้นแยกกัน มาพร้อมกับกล่องตัวท็อปของตัวชาร์จนะครับ รุ่น เอส เอส สี่สิบแปด ลิตรเลยนะ ความจุ สี่สิบแปด ลิตรนะครับ ก็ มีบุข้างในมาเรียบร้อยแล้วด้วย นี่ ก็ใส่หมวกกันน็อกหมวกกันน็อกได้นะครับ ไม่ต้องกลัวเป็นรอยนะครับ บุมาให้เรียบร้อยแล้ว สวยงาม อันนี้หมวกกันน็อกผมนะ ประมาณนี้ กุญแจกล่องมีให้สองชุดเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังให้ดูเลขไมล์กันนะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ ไฟไม่ชัด สามหมื่นหกพัน แปดร้อยยี่สิบสี่ กิโลนะครับ สามหมื่นหกพันแปดร้อยยี่สิบสี่ กิโล แต่สายพานนะเพิ่งจะเปลี่ยนไปนะครับ สายพานในเครื่อง เพราะฉะนั้นใช้ไปอีกเกือบ สองหมื่น กิโลค่อยเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทเลยดีกว่า นี่เครื่องยนต์ติดเรียบร้อยนะครับ โหมด T Touring Mode Sport Mode ใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวนี้ชิวไฟฟ้าจะไม่มีนะครับ เพราะว่าเป็นรหัส เอส เอ็กซ์ นะครับ ไม่ใช่ ดี เอ็กซ์ นะครับ ถ้าจะเป็นเอา ดี เอ็กซ์ เนี่ยที่ร้านผมเหลืออีกสองคันก็คือสีน้ำเงินกับสีขาว อันนี้ตัว เอส เอ็กซ์ นะครับ ราคาก็จะย่อมเยาลงมานะครับ คันนี้ที่มีของแต่งเนี่ยก็หลักๆเลยก็มีชุดกล่องท้ายเมื่อกี้นะครับ ที่ถ่ายอินเสิร์ตให้ดู แล้วก็จะมีตัวเนี่ยไว้ยึดอุปกรณ์มือถือ ตัวนี้ก็ยึดมือถือได้ ไม่ได้เจาะรถนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าไม่ชอบก็ไปปลดออกได้นะ หรือจะไป adapt ใส่เป็นกล้องใส่เป็นอะไรก็ได้อันนี้นะครับ มีตัวปิดกระจกนะครับ พร้อมกับกระจกทรง Rizoma นะครับ ก็ปรับได้ค่อนข้างจะดี แล้วก็เห็นทางค่อนข้างค่อนข้างที่จะชัดนะครับ ไฟหน้าเป็น Full แอล อี ดี อยู่แล้วนะครับ คันนี้ผมบอกให้เลยว่าเอาไปแค่เปลี่ยนยางหน้าก็พอละ แล้วก็ไปใช้ยาวๆเลย นะครับ รถสวยนะครับ เครื่องยนต์เครื่องยนต์อะไรดีหมดนะครับ อันนี้ traction control ทำงานเร่งเยอะไม่ได้ อันนี้เบรกมือนะครับ เนี่ย ตัวปุ่ม cruise control กับตัวตัวไอตัวปรับ cruise control เนี่ยจะหายไปนะครับ เพราะว่าตัวรองท็อปจะไม่มีนะครับ อันนี้เป็นตัวรองท็อป ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี แต่เดิมนะครับ ช่องเก็บของก็กุญแจอยู่นี่นะครับ กุญแจสวยๆเลยนะครับ มาพร้อมกับกุญแจกล่องท้าย นะครับตามไปดูใต้เบาะกันบ้างดีกว่า โอเค อ่า มีใส่สปริงค้ำเบาะมานะครับ แล้วก็อันนี้เป็นพวกเอกสารรถเนาะ มีคู่มือประจำรถนะ เจ้าของเขา ทำมานะครับ เครื่องมือติดรถนะครับ ประกันน่าจะหมดแล้วแหละ อันนี้เป็นหัวเทียนนะครับ ที่เขาเปลี่ยนจากยามาฮ่าไปนะครับ แล้วก็ภาษีไม่ขาดนะ หกแปด นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น book service เนาะ book service ก็ยังอยู่นะครับ นี่มีมีเข้ามีเข้าเหมือนกันนะ นี่ยามาฮ่าไรเดอร์พระรามห้านะ พันโลหกพันหมื่นหนึ่งพันประมาณนี้นะ อ่า ครับ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไร เครื่องมือติดรถอะไรครบนะครับ ข้างในสะอาดนะครับ ล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่เติมน้ำมันอยู่ด้านนี้นะครับ โอเค คันนี้ เปิดขายในราคา อืม เอาเป็นราคาถูกนะในตลาดนะ ผมจัดไปราคา สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ กับ Tmax ห้าสามศูนย์ เอส เอ็กซ์ นะครับ ตัวนี้นะครับ ขับดีขับสนุกนะครับ แล้วก็มีโหมดให้เล่น Touring Mode กับ Sport Mode เพราะฉะนั้นเนี่ย อาจจะไม่ต้องไปใส่ชามนะ ขับ Sport Mode ผมว่าก็ขับมันแล้วแหละ แรง torque ดีอะไรดี แล้วก็สำหรับคนที่อยากได้ตัวชุดกล่องท้ายเนี่ย คันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์เหมือนกันนะครับ สามารถเอาไปเดินทางใส่สัมภาระออกทริปได้เลยนะครับ ผมล้างสปาให้ใหม่หมดแล้วนะครับ พร้อมใช้งาน รับประกันนะครับ ไม่มีชนไม่มีล้ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ คันนี้ แต่ก็มีร่องร่องรอยบ้างตามการใช้งานนะครับ ประมาณนี้ ถ้าสนใจไงก็ติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง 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 นะครับ สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตาม สวัสดีครับ